ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอการ ประกอบติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับพอดีจะมาเปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นเก่านะครับที่มีปัญหาเปิดไม่ติดนะฮะของ ตัวนี้ชาร์ปนะฮะรุ่นนี้ WH-A55 นะครับ แต่จะมาเปลี่ยนเป็น PANASONIC นะครับตัวนี้ แต่ปัญหาครับปัญหาเรื่องเบรกเกอร์ เผื่อให้เจอปัญหานะเป็นปัญหารุ่นนี้ HDL HD-3LL1 มีปัญหาที่ปิดเบรกเกอร์ด้านหน้าแล้วนะครับ แต่ปัญหาไฟยังมีนะครับเดี๋ยวให้ดูกัน เผื่อใครไปเปลี่ยนบ้านลูกค้าแล้วเจอ เดี๋ยวจะโดนดูดนะครับนี่ช่างแมวปิด ตัวกันดูดลงแล้วนะครับแล้วก็เช็คลายกัน นี่นะ เช็คด้วยเช็คแรมนะจะมีย้อนนะครับ เอ็นไม่มียัง นี่อยู่พี่ ยังมีไฟอยู่ครับ ลองไล่ปิดดูครับ นี่ต้องวานเจ้าของเขาปิดนะครับ เช็ดแรมอย่าให้ขาดนะครับช่างไฟ มีไฟอยู่ครับ มีไฟอยู่ครับ ดับแล้วครับ ครับดับแล้วครับ โอเคนะเช็คด้วยนะครับ นี่เกือบไปแล้วช่างแมวก็ ตัวนี้ก็ปิดนะตัวนี้ไม่แน่ใจเขาต่อท่าไหนนะครับ ตัวนี้ก็มีแต่แน่ใจนะครับ เช็คให้ดีนะครับก่อนเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะโดนดูด โอเคแล้วก็เช็คอีกย้ำอีกทีนะครับก่อนถอดสายไฟนะครับเช็คทุกครั้งนะเช็ดแล้ว มีไฟย้อนไหมกาวย้อนไหมนะครับ เดี๋ยวช่างเองจะไปซะก่อนนะครับ ข้อควรระวัง โอเค มาดูแกะกล่องนะครับมีอะไรบ้าง ฝักบัว สวิตช์ลดแรงดันนะครับ พุกยางโอริงเกียร์ปล่อยนะครับ สาย ฝักบัวนะครับ มาดูกันตัวนี้เป็นรุ่นแบบไหน อ๋อเป็นตัวแบน เป็นแบบแบนนะครับ มีประหยัดไฟเบอร์5เลยตัวนี้ โอเครุ่นนี้นี่ ตัวนี้ก็มีการดูด test ELB test ตรงนี้นะครับ ต่อไฟเข้าถึงจะเด้งลงนะครับ กด test เวลาไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้ โอเคต้องหมุนให้ดู ต้องแกะฝาล่างนะครับ มีสวิตช์ main on ด้วยนะครับตอนนี้ on off แกะฝาแป๊บนึงครับ โอเคแกะฝามาแล้วนะครับ สวิตช์ on ก็รุ่นนี้มี micro switch นะครับปิดเปิด มี horn switch สวิตช์แม่เหล็กนะครับตัวนี้ ก็มี volume ปรับมีกันดูดนะครับ30 แอมป์รั่วไหล15 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็หม้อต้ม ก็เนี่ย110 โวลต์ 3.5 K ก็ 3,500 วัตต์นะครับแบบกลมนะครับ แล้วก็มีตัวตัดความร้อนตรงนี้ ร้อนเกินเทอร์โมสตัทนะครับ โอเคเป็นแบบกลม อ๋อรูนี่อาจจะไม่ตรงกัน เดี๋ยวนะรูนี่คงต้องเจาะใหม่นะครับมันสายเข้าตรงนี้ได้อยู่ รูนี่น่าจะไม่ตรงกัน เดี๋ยวช่างแมวขอเจาะยึดก่อนนะครับไม่สะดวก เดี๋ยวค่อยมาวัดดู ไฟเท่าไหร่ ตอนนี้ไฟออกก็ลายก็สีดำนิวตันก็สีขาวนะครับตอนนี้ สายก็ประมาณสาย 4 นะ แต่ก็อย่างนี้ เบอร์ไม่เห็นนะ เบอร์เขาไม่โชว์ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวขอเจาะยึดแป๊บนึงครับไม่สะดวกมือเดียว โอเค เจาะรูใหม่นะครับใช้พุกของเขา4 ตัวนะครับ สีแดง พุกมากับกล่องนะ ตัวนี้ติด กล่องก็ กดยึดไม่ได้อีกเดี๋ยว กดยึดก็กดไม่ได้นะ โอเค แล้วก็เตรียมยกใส่เลยนะครับ ขอยึดแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยต่อสายต่อเลย โอเคยึดเสร็จแล้วนะครับ ขันตัวนี้ล็อกสายออกนะครับคลาย เบรกเกอร์ แล้วก็ใส่สายได้เลยนะครับ ตัวนี้ลายเขาใช้เป็นสีเหลืองอยู่นะครับอันเดิม ก็เสียบเข้าที่เดิม กดเข้าลองไป ตัวสายยาวก็ไม่ต้องตัดนะครับเผื่อ มีการเปลี่ยนแปลงก็ม้วนไปในเครื่องนี่แหละ นี่ครับ อ๋อต้อง ดูด้วยว่าสายดันเข้าลึกหรือยัง ขันให้แน่นนะครับ ขยับสายด้วยได้สีเหลืองมันตัดไม่ได้สั้น โอเค กาวก็คล้องเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ร้อน ระวัง เมื่อกี้คลายออกหน่อยนึงนะขอยึดสายกาวแป๊บนึง โอเคเตรียมโอลิง เตรียมวาล์วน้ำเข้าฝักบัวพี่เจ้าของเขาเอาของเดิมนะครับ หัวนี้ไม่ใช้นะครับ โอเคมันมีของเดิมอยู่ ใช้หัวนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนยางโอลิงใหม่แล้วกันครับ ลองเข้า ตัวนี้หัวมันจะบานใหญ่นะครับ หัวกระจายนั่นเองนะ โอเคอันสาย PVC เดี๋ยวดูก่อนเกลียวได้กันหรือเปล่านะ แต่ส่วนมากน่าใส่กันได้นะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้เดี๋ยว โอ้เกลียวไม่แน่นจ้ะ ต้องใส่ยางใสแล้วมั้ง มีปัญหาเรื่องเกลียวใส่กันไม่ได้ ต้องใช้สาย ที่มาเขา ตอนนี้น้ำเข้า อ๋อเข้าต้องใส่ หัวลดแรงดัน กรองก่อนนะฮะใส่กรองก่อน